สวัสดีจ้าชุมชนชาว YouTube มื้อนี้เบิ่งดอกขจรเนาะค่ะ ดอกขจรก็มีกลิ่นหอมหน่อยๆ ออกดอกหลายหลาย อันนี้พันธุ์ดอกใหญ่ไหมค่ะ ก็คันมันปลูกเฮ็ดขายก็โอเคล่ะว่า ต้นก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้ต้น ตะลิงปิง ก็ว่าสิ พักจักใดจักนั้นไปก็ คือฮอดท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยอยากให้เบิ่งนำกัน ออกดอกพุยุปีอยู่ ออกดอกงามอยู่ ขนาดหน้าแล้งเนาะ แล้งปีนี้ก็จักแล้งจั่งใดล่ะวะ บาง อาทิตย์บางหันก็ว่ามันหนาวเติบอยู่ สิบแปดองศา อำเภอสหัสขันธ์ อยู่สูงสูงเพิ่นดอกเพิ่นออกดีดี ดอกตะลิงปิง พวมต้นใหญ่ ก็ปลูกจั่งซี้ล่ะจ้า แซมไปนำหม้องปลูกได้นี่ล่ะ อ้อยสุพรรณบุรี ต้นใหญ่เลยเด้อจ้าท่วมหัวล่ะ อ่ะเบิ่งไปเนาะพี่น้อง ต้น <coughs> บัวหิมะก็ใหญ่แล้ว ความสิเพียงแอวแล้วล่ะว่า บัวหิมะ เบิ่งบักพริก พริกนี่เผ็ด แซ่บเด้หอมหวาน ทั้งหวานทั้งเผ็ดล่ะหวา ออกรสชาติดีดี ตำบักหุ่งนี่ใส่ บักขามเปียก ที่อมเปรี้ยวอมหวานแซ่บ ก็เอาในหว่านไปทั่วล่ะจ้า เกิดมาก็พอได้เก็บกิน ต้นบักเขียบ ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดนี่ก็บ่ให้ต้นใหญ่เดะ ก็บ่ให้ต้นสูงล่ะว่า ก็ตัดง่าไว้พอเอาได้เห็นไหม ดอกอันนี้กินกับลาบกับป่นแซ่บคือหยังตั่ว เนี่ย อมเปรี้ยวอมหวาน แซ่บแซ่บ เฮ็ด YouTube นี่ก็ยากยากเนาะ ลงทุนไปเป็นหมื่นอยู่เดะ แต่ก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งล่ะว่า ว่ามีหยังมีหยังปลูกหยัง ทำมาหากินจั่งใด ก็โอเคอยู่เนาะจ้า ปลูกกินนำเรือนนำซานไปนี่ล่ะจ้า ต้นพริกไทยต้นนี้เฒ่าแล้ว เม็ดหว่านลงหั้นก็เกิดอยู่ ก็ปลูกง่ายง่ายดอก ใบบัวบก ใบบัวบกก็มีจ้า พอได้ต้มพอได้กินกับลาบกับป่นกับตำบักหุ่งอยู่เดะ ก็บ่อึดกินแล้วหว่า เว้าพื้นผักก็พอได้อยู่ เอาล่ะนะจ้าพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ